คนทุกคนเกิดมาพร้อมความหวัง ต่างคนต่างที่ แตกต่างความฝันของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกัน คนบางคนเลือกที่จะเดินตามความฝันของตนเอง แต่บางคน เลือกที่จะเดินตามความคาดหวังของใครบางคน โรงเรียนนายเรืออากาศ สถาบันอันทรงเกียรติยศ มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง หกสิบสอง ปี เป็นสถาบันที่เพาะบ่มความเป็นผู้นำให้เกิดแก่ศิษย์ ลิขิตความเป็นชาตินักรบ ให้เกิดแก่จิตใจที่ห้าวหาญเชี่ยวชาญทุกยุทธวิธี หล่อหลอมน้องพี่ให้เกิดสายใหญ่เป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวดังเกลียวเชือกที่แข็งแกร่ง จากความแตกต่างที่หลากหลายณจุดเริ่มต้นจวบจนวันที่เราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการออกไปสร้างประโยชน์ให้ประจักษ์แก่ประเทศชาติและประชาชน ในนาม ทหารอากาศ ทหารอากาศ ภารกิจของพวกเราช่างยิ่งใหญ่นัก ยามศึกเราก็รบอย่างห้าวหาญ ยามสงบเราก็บำเพ็ญประโยชน์ไม่ว่างเว้น ทหารอย่างเราถือหน้าที่และภารกิจเป็นสำคัญ ที่ครอบครัวคนที่รัก และมวลมิตรสหายต่างภาคภูมิใจในหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของพวกเรา ด้วยความเสียสละ เมื่อภารกิจมาถึง ทหารอย่างพวกเราพร้อมทุกสถานการณ์ ไปเพื่อนำพาประชาชน ได้ประสบแต่ความปลอดภัย และความสงบสุขบนแผ่นดินไทย เราต้องเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อดำรงไว้ ซึ่งความเป็นเอกราชและความมั่นคงของประเทศชาติ สืบไป เราต้องไป ด้วยเหงื่อทุกหยาด เลือดทุกหยด เราพลีให้แด่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน ทุกเวลาทุกนาที ที่ผ่านไป ความสุข และน้ำตา เราสละได้เพื่อครอบครัวคนรักและมิตรสหาย เพื่อบินไปสู่ความฝันที่เรามุ่งพุ่งทะยานไกล คงไว้ซึ่งเกียรติภูมิแห่งน่านฟ้าประกาศศักดา กองทัพอากาศไทย
นภานุภาพคนคิดประดิษฐ์กัน เริ่มผูกพันการบินตามสมัย นภานุภาพแข็งแกร่งและว่องไว ศาสตราวุธสิ่งใหม่ในโลกา นภานุภาพรวดเร็วและเฉียบพลัน เป็นดังฝันแม่นยำและกว้างไกล นภานุภาพแสดงพลังสิวิไล เป็นมิติยุคใหม่แห่งไอที ศาสตราวุธเพื่อเคียวเล็บที่องอาจเป่าประกาศประกาศสิทธิ์บนน่านฟ้า บินไปไกลทั้งคืนวันทั่วนภา ทุ่งเวหาคุ้มครองและป้องกัน นภานุภาพคล่องแคล่วและดุดัน รุมฝ่าฟันศัตรูผู้เป็นภัย นภานุภาพแสดงอำนาจความเป็นไทย ช่วยประชาฝ่าภัยได้ทุกการ